สสสสนับสนุนการสร้างสุขภาวะสงฆ์อย่างไร ไปดูกัน
สสสเองก็เป็นหน่วยงานสร้างเสริมสุขภาพนะครับเรา
นะครับสุขภาพนั้นสำคัญอย่างไร
ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพซึ่งจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรค NCD ในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของพระสงฆ์ตอนนี้นะครับสถานการณ์
ถ้าท่านใดที่ได้ อ่านสามก๊กนะ หรือดูสามก๊ก โจโฉก็เก่งขงเบ้งก็เก่งเล่าปีก็เก่งแต่พวกนี้เสียชีวิตหมด
โรคเนี่ยเป็นที่น่ากังวลนะครับทั้ง เรื่องอ้วนโรค NCD ต่างๆนะครับพระสงฆ์เนี่ย
คนที่สามารถรวมครบทั้งสามได้คือสุมาอี้
มี จำนวนการป่วยที่สูงนะครับ
สุมาอี้ในรบเนี่ยก็ชนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาแก้
น้อยที่จะชนะ
ปัญหานี้โดยการให้ความรู้นะครับแล้วก็
แต่สุขภาพแข็งแรง
มีการพัฒนาระบบร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุข
ครับและวันนี้ท่านรัฐมนตรีได้ชม
แล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะครับที่จะ
เทศกาลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้กลับมาที่นั่งประจำที่เดิมนะครับ
อบรมให้ความรู้กับพระนะฮะจัดระบบให้เกิดพระคีรานุปทานหรือพระที่มีหน้าที่ในการ
ได้
ดูแลรักษาพระด้วยกันเอง
ให้กำลังใจกับพระอสมแล้วเรียบร้อย
นะครับสนับสนุนให้เกิดการกระบวนการจัดบริการตามพระธรรมวินัยนะครับ
นะครับสุมาอี้แรง และ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำอย่างไรให้พระมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนะฮะขาดการให้ความรู้จำเป็นแต่จริงๆแล้วต้องจัดระบบด้วยมีนโยบายมีอยู่วิทยามีระบบบริการเป็นสิ่งที่สสให้ความสำคัญเราดำเนินโครงการอันหนึ่งชื่อว่าโครงการ
ถือว่าเป็น กำลังใจสำคัญเพราะว่าท่านเป็นรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขที่ส่งเสริมการชกนะครับ และท่านไหนที่ชมเทศกาลเสร็จได้เชิญได้กลับนั่งประจำที่เดิมนะครับเพราะว่าเขามีมาเหมือนกันกลับนั่งประจำที่เดิมที่ชมเทศกาลเสร็จเรียบร้อยนั่งประจำที่เดิม
สงฆ์ไทยไกลโรคมีการให้ความรู้พระการจัดระบบนะการพัฒนาวิชาการทำโมเดลตัวอย่างต่างๆออกมาก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่จับมือร่วมกันที่จะมาแก้ปัญหา
รูปเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์
NCD นะครับ
กรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ
โดยมุ่งไปที่ในกลุ่มพระสงฆ์นะครับ
เพราะสุขภาพดีคือสิ่งที่ทุกคนสร้างได้ สสส มุ่งสร้างสุขภาวะสงฆ์ไทย ให้ความรู้ความเข้าใจเพื่อให้สงฆ์ไทยห่างไกลจากโรค NCD เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีต่อไป